เรามาดูว่าสาเหตุนะ สาเหตุของการที่น้ำไม่ไหลออกจากเครื่องซักผ้าทั้งทั้งเครื่องปั่นนะ แล้วก็เครื่องอ่าปั่นแห้งแล้วก็เครื่องเอ่อไอเนี้ยนะ เรามาดูกันนะจ๊ะ อันนี้คือแบบว่าแค่ใช้แงะแล้วนะ นี่นะ แงะออกนี้นะ ปั๊บนี้นะ ปั๊บปั๊บอ่า ชิง เรามาดูกันนะจ๊ะ กางเกงในของใครหายไป เหี้ยฉันว่าต้องใช่แน่ๆเลยอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ มันหลุดมาได้ไงไม่รู้อ่ะดูดิ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
นี่แหละคือแบบว่า และ เฮ้ย มีกี่ตัวแล้วนั่น เดี๋ยวนะ อันนี้อีก
เธอเธออย่าใช้มือเธอใช้อย่างอื่น
หืม
ใช้เดี๋ยวเดี๋ยวนิวยาวนี่ให้
เอาที่เอาที่
พอแล้วนะ
เออหยุดสต็อปไว้ก่อนก็ได้ แล้วก็ มันหยิบออกได้ยังไง อันนี้แค่เศษนะ ไม่เท่าไหร่แต่หลักๆคืออันนี้ อุ้ยมีอีกเหรอ อันนี้น่าจะเป็นท่อมันหรือเปล่า เออน่าจะเป็นท่อมันแหละ แล้วทีนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูว่า นี่นะครับพอเรา เอา สิ่งอุดตันออกเสร็จแล้วก็แค่เอาซิลิโคนมาอัด อ่า มันก็ เดี๋ยวเราจะไป ถูก ช่างแบบว่าขอไปที มันสวยเลยกู สวยไม่เป็นไร ขอให้มันอยู่น้ำไม่ไหลออกก็พอ
ใช้งานได้
อืม ถ้าไปร้านน่ะ กี่บาทเธอว่า
ห้าร้อย
เออห้าร้อยนะอย่างต่ำ เพราะว่า เช็คเบื้องต้นก่อน มอต้งมอเตอร์อะไรก็อยู่ปกติไม่สายไฟอะไรไม่ขาด อ่ะ โอเค ทีแรกอ่ะมันไม่หมุน ฉันใส่อะไรลงไปเปล่าวะ อ๋อมันวางนี้ อ่า มอเตอร์ยังชึ่งชึง แสดงว่าระบบไฟฟ้าไม่ได้เป็นไร แค่มีกกนไปอัดแค่นั้นเอง เรียบร้อย ห้าร้อยไม่ต้องเสีย โอเค